สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาสอนการทำแอปพลิเคชันข้อมูลนักเรียนด้วยแอป Google Sheet นะคะ โดยใช้ โดยเราจะใช้ Guide App นะคะในการสร้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเราจะทำยังไง ก็คือก่อนที่เราจะทำแอปพลิเคชัน เราต้องเตรียมข้อมูลก่อนนะคะว่าเราจะใช้ข้อมูลอะไรบ้าง อ่า เช่น อาจารย์นะคะ ก็จะใช้ข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลนักศึกษานะคะ ก็คือ เช่น เตรียมรูปภาพในในแอปพลิเคชันนี้ อาจารย์จะใส่รูปภาพ จะใส่ปุ่มไอคอน ก็คือ อ่า พวกนี้จะเป็นรูปภาพสมาชิกทั้งหมดเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปอัพรูปภาพพวกนี้ลง Google Drive นะคะ ก็คือหนึ่งเราต้องมี Google Drive เพื่อที่จะอัพรูปภาพสมาชิกลงใน Google Drive สอง เราต้องสร้าง Google สร้างฐานข้อมูล Google Sheet นะคะ เพื่อที่จะให้เรามีฐานข้อมูลเพื่อที่จะทำแอปนั้นออกมานะคะ อ่ะ ต่อไปเราจะทำยังไง ก่อนอื่นเลยเราไปอัพรูปสมาชิกหรือว่าโฟลเดอร์รูปภาพต่างๆ ลงใน Google Drive ก่อนนะคะ ก็คือเราเข้ามาที่ Google Drive นะคะ แล้วสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ แล้วสร้างคำว่าโฟลเดอร์นะคะ คลิกเข้าไปเลย เราก็ตั้งโฟลเดอร์ชื่อว่าแอปพลิเคชันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราจำได้นะคะ ส่วนอาจารย์อาจารย์สร้างไว้แล้วนะคะ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วเราก็แค่กดสร้างนะคะจะอาจารย์จะยกเลิกไปก่อน แล้วหลังจากนั้นเราอัพรูปภาพต่างๆลงในนี้ อ่า เมื่อเราอัพรูปภาพแล้วใช่ไหมคะ รูปภาพจะเกิดขึ้นมายังไง ก็จะเป็นในลักษณะนี้ อ่ะ ดูนะคะ ดูดูดู เมื่อเราระหว่างที่เราอัพรูปภาพลงใน Google Drive เราไปเตรียมข้อมูลใน Google Sheet รอนะคะ เราจะเตรียม Google Sheet ยังไงนะคะ เข้าไปในที่จำไว้ดีๆเลยนะลูก ก็คือมันจะมีปุ่มเก้าจุดปุ่มเก้าปุ่มมหัศจรรย์นะคะ จุดเก้าจุดมหัศจรรย์ตรงนี้ เราคลิกเข้าไปปุ๊บนะคะ ก็จะมีคำว่าชีตขึ้นมา เมื่อเรามีชีตขึ้นมาแล้ว อ่า ให้เราเลือกข้อมูลว่างเปล่าเลยนะลูก แล้วเรามาเปลี่ยนชื่อ spreadsheet ตรงนี้ว่าแอปสองแล้วกันนะ แอปข้อมูลนักเรียน อ่า ข้อมูลนัก ข้อมูลนักเรียน อ่ะ สำหรับอาจารย์ อาจารย์ก็จะสร้างข้อมูล ก็คือในข้อมูลนั้นก็จะมีเลขที่ จะมีเลขที่ แล้วก็ชื่อสกุล ชื่อเล่น รูปภาพนะคะ แล้วก็จะเป็นวันเดือนปีเกิด แล้วก็จะเป็น เบอร์โทรนะคะ หรือว่า นักศึกษาต้องการที่จะเพิ่ม ข้อมูลอะไรเข้าไปอีกนะคะ เราสามารถเพิ่มได้ในคอลัมน์ต่อๆไปเลยนะคะ อ่า เลขที่สมมุติว่าอาจารย์จะทำขึ้นมาสักสิบคนแล้วกัน เลขที่หนึ่งถึงสิบอ่าหนึ่ง เมื่อเราอยากทำแค่แบบ แล้วเรากดลาก แล้วหนู แล้วนักศึกษาเห็นปุ่มสี่เหลี่ยมจุดข้างล่างนี้ไหมลูก สี สีฟ้าๆน่ะ อ่า เราก็ลากลงมาซะ อ้าว ไม่ใช่ ใช่ไหมคะ กด control เลยลูก ลากลงมา อ้าว ทำไมมันไม่เรียงให้เรา อ่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ เลขที่สิบ แล้วหลังจากนั้น เราก็มาใส่ชื่อสกุล อ่ะ อาจารย์จะเอาชื่อนักเรียนชั้นมัธยม เอ้ย sorry ปวชสามทับ อ่ะ ยกตัวอย่างของสาม ชื่อของสามทับอะไรเอ่ย สามทับแปดแล้วกันนะลูก อ่ะ สมมุติว่าอาจารย์เอาเช็คชื่อสามทับแปดมา เอารายชื่อสามทับแปดมาแล้วกันนะ เอาเลขที่เท่าไหร่ดี อ่า เราก็จะได้แล้วนะคะ ได้ข้อมูล อ่ะ อาจารย์ก็จะก๊อปลงมาวางเลยค่ะ จัดเรียงให้สวยงาม ตามความต้องการของเราเลย อ่า ชื่อเล่น อ่ะ คนที่หนึ่ง เป็ด สอง ไก่ สาม ห่าน สี่ นก ห้า ปลา หก กุ้ง เจ็ด เต่า แปด อะไรดี กวาง เก้า เสือ สิบ สิงโต อ่า สิบคนแล้ว เราเอารูปภาพไว้ก่อนนะคะ สมมติว่าวันเกิดเอาสัก อ่ะ สิบ slash สิบเอ็ด slash หกสี่ อ่า แล้วเบอร์โทร ศูนย์ สี่ สอง สาม แปด เจ็ด หก สี่ ห้า อะไรก็พูดไป แล้วหลังจากนั้น เรากรอกทีละคนเลยนะคะ อ่า แล้วทีนี้รูปภาพ เวลาที่เราจะใส่รูปภาพ เราจะใส่รูปภาพได้ยังไง ก็คือเราต้องไปแชร์ลิงก์ที่อยู่ใน Google Drive ที่เราอัพรูปภาพใส่เมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่า เป็นยังไง อ่าสำหรับคนแรก อ่ะ ก็คือแชร์ แล้วนักศึกษาดูดีๆนะลูก มันจะมีข้างล่างให้เรา เราเปลี่ยนทุกคนสามารถดูลิงก์ได้ เราต้องเปลี่ยนให้เป็น อ่า ทุกคนที่มีลิงก์นะคะ ก็คือ จะมีลิงก์เป็นรูปโลก อ่ะ ก็คือตัวนี้ เราคัดลอกลิงก์ไป เสร็จสิ้น แล้วเราก็เอาลิงก์ตัวนี้ไปวางใน Google Sheet เลยทันที วางปุ๊บ อ่า ได้มาแล้ว คนที่สอง แชร์รับลิงก์ไป เราก็ต้องทำเหมือนคนแรกนะคะ ทุกทุกคน ลงมาเรื่อยๆ คนที่สาม รับลิงก์มันก็จะเด้งขึ้นมาให้หนูแบบนี้แล้วก็คัดลอกไปเลย คนที่สี่คัดลอกลิงก์ คนที่ห้า คนที่หกมาดูนะคะ มันจะเป็นยังไง เมื่อเราทำไปแล้ว คนที่เจ็ด เราต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ สมมุติว่าสมาชิกเรามี สี่สิบ คน เราก็ต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะคะ ถ้าเป็นการแก้ปัญหาก็คือเราไม่ใส่รูปภาพ แต่เราอยากให้มันสวยงาม เราต้องใส่นะคะ ใส่รูปภาพให้สวยงามเลยอ่ะ วางไปเลยลูก ทำไปเลย คนที่เก้า ไม่นานนะคะ ทำเราไม่ทำไปไม่นาน ลิงก์ คัดลอกลิงก์นะคะ สิบ คนสุดท้าย อ่ะ มาดูคนสุดท้ายของเรา อ่ะ เมื่อเราเสร็จแล้ว เราเตรียมข้อมูลทุกทุกอย่างเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราจะทำยังไง ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปเรามาเข้า แอปพลิเคชัน เอ้ย เรามาเข้าเว็บไซต์ ไกด์ ไกด์เว็บ เอ้ย ไกด์แอปนะคะ ก็คือ ไกด์แอปมีตัวอะไรบ้าง ก็คือ G L W W dot G L อ้าว G L I D E A P P S dot com นะคะ หน้าตาหน้าแรกของ Guide App นะคะ ก็คือจะเป็นในลักษณะนี้ เมื่อเรายังไม่เคยสมัครใช้งานใช่ไหมคะ ให้เรากดคำว่า Sign Up ทันที อ่า เมื่อมันขึ้นหน้านี้ขึ้นมาเลย ก็คือตัวนี้อาจารย์เคยสมัครใช้งานแล้วนะคะ ในกรณีที่เรายังไม่สมัครใช้งาน มันจะโผล่หน้าไหนขึ้นมา อ่า เดี๋ยวอาจารย์ขอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ มันก็จะโผล่หน้านี้ขึ้นมาให้เรา เพราะว่าเป็นการใช้งานครั้งแรก เราจะสามารถสมัครได้ด้วยอะไรหรือว่ายังไงนะคะ ส่วนอาจารย์ อาจารย์จะ Sign in with Google ก็คืออาจารย์จะ Sign ตัวเดียวกัน ก็คือใส่ Gmail ตัวเดียวกันกับ Google ใช้ตัวเดียวกันไปเลยนะคะ อ่ะ มาดู รอแป๊บหนึ่งนะลูก อ่า เมื่ออาจารย์สมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาดูว่าหน้านี้มีอะไรบ้าง ก็คือตัวนี้ new app new app ตัวนี้ก็เหมือนกับว่าเราต้องสร้างแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาใหม่ ตัวนี้จะเป็นข้อมูลนักเรียนก็คือแอปเดิมที่อาจารย์เคยทำไว้ อันนี้ก็จะเป็นแอปเดิมที่เคยทำไว้นะคะอ่าเมื่ออาจารย์จะทำแอปพลิเคชันตัวใหม่อาจารย์จะทำยังไง ให้คลิกเข้าไปเลยค่ะ new app พอ new app เสร็จใช่ไหม มันจะมี สาม ตัวให้เราเลือก ตัวที่ หนึ่ง จะเป็นหน้าจอของโทรศัพท์ ตัวที่ สอง จะเป็นหน้าจอของแท็บเล็ต ตัวที่ สาม จะเป็นหน้าจอเดสก์ท็อปก็คือเช่นหน้าจอคอมพิวเตอร์นะลูก อ่ะ เราจะคลิกอะไร เราเลือกหน้าจอโทรศัพท์เลยนะคะ เราคลิกแล้วเราแล้วหลังจากนั้นเราก็คลิกคำว่า Continue อ่า มันจะขึ้นให้เรามาก็คือ Google Sheet บวก Guide Tab Guide Tab เป็นหน้าตาลักษณะยังไง ก็เหมือนกับการสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมา โดยที่ยังไม่ใช้ฐานข้อมูลอะไรเลย เราต้องตกแต่งทุกอย่างเองนะคะ แต่วันนี้เราใช้ฐานข้อมูล โดยเราจะนำข้อมูลจาก Google Sheet มาใช้นะคะอ่ะอาจารย์ก็เลยเลือกที่จะสร้างด้วย Google Sheet เพราะว่าแอปพลิเคชันเรามีฐานข้อมูลอยู่ใน Google Sheet นั่นเอง จะง่ายต่อการทำงานนะคะ แล้วเราค่อยมาตกแต่งนะคะอ่าดู หลังจากนั้นเราเลือก Google Sheet แล้วกด Continue ตัวนี้ลงไป อ่าดูเลย เมื่อเรากดมาแล้วนะคะ โหลดเสร็จสิ้นแล้ว มันจะขึ้นหน้านี้มาให้เรา อ่า เราต้องเลือกว่าเราจะใช้ชีตตัวไหน อาจารย์เขียนว่าแอปข้อมูลนักเรียนนะคะ หลังจากนั้นเราก็สลิกขึ้นมา รอแป๊บหนึ่งนะคะ มันโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ รองานแป๊บหนึ่งอ่ะ ชีตที่หนึ่ง เห็นไหมคะ ก็จะมีรูปขึ้นมานะคะ เป็ดไก่ห่านอะไร ตัวนี้จะเป็นหน้าจอหน้าแรกของแอปเรา เมื่อเราเพิ่มสิ่งต่างๆเข้ามาแล้วนะคะ เราคลิกเข้าไปอ่ะ จะมีข้อมูล จะมีอะไรต่างๆ ให้เขาให้เราเลือกใช่ไหมคะ อ่ะแป๊บนึงปึ๊บอ่ะดู ตัวนี้จะเป็นหน้าจอก็คือจะมีข้อมูลนักเรียนทุกๆอย่างที่เราเตรียมข้อมูลไว้ตรงนี้นะคะอ่ะเราจะมีปุ่มสามปุ่มข้างบน ปุ่มสามปุ่มข้างบนนี้คืออะไร เรามาดูแท็บข้างบนเลย ปุ่มที่หนึ่งก็คือจะเป็นข้อมูลต่างๆนะคะ ที่เรา assign เข้ามานะคะ ที่อยู่ในชีตของเรานะคะ ส่วนเรามาดูว่าเมื่อเราต้องการเมื่อนักเรียนออกจากหน้า Google Sheet ไม่มี Google Sheet แล้ว แต่ในนี้มันยังโชว์ Google Sheet ตรงนี้ให้เรา เราสามารถคลิกตรงนี้เข้าไปแล้วปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้า Google Sheet มาให้เราได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้เรามาดู ตัวนี้ก็คือเหมือนกับดีไซน์หน้าตาแอปพลิเคชันเราว่าเราออกแบบดีไซน์มาในลักษณะนี้ก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบ เช่น ตัวนี้จะเป็นหน้าจอของแท็บเล็ตนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นหน้าจอของ ตัวนี้จะเป็นแบบเราเลือกว่าใช้ของแท็บใช้ของโทรศัพท์หรือแท็บเล็ต ส่วนตัวนี้จะข้างล่างจะเป็นของ Android หรือ iOS นะคะ อาจารย์เลือกเป็นของ iOS แล้วกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่า ตั้งค่ายังไงเหรอคะ ก็คือเป็นการเลือกธีมวิวสีของวิวต่างๆ เช่น สีของแอปพลิเคชัน หรือว่าเราจะตกแต่งให้แอปพลิเคชันเราออกมาในลักษณะไหนนั่นเองนะคะ อ่า เรามาดู หลังจากนั้นเราจะมาตกแต่งปุ่ม หรือว่าเราจะมาตกแต่งหน้าแอปพลิเคชันของเราตัวนี้นะคะ ว่าเราจะตกแต่งอะไร Table Table คืออะไร Table ก็คือหัวของมัน ชีตที่หนึ่งใช่ไหม แต่เราไม่ต้องการว่าชีตหนึ่ง เราต้องการว่าข้อมูลนักเรียนนะคะ เราก็ต้องพิมพ์เข้าไปว่าข้อมูลนักเรียนนะคะ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมคะ ก็จะขึ้นมาว่าข้อมูลนักเรียนแล้วนะคะ เรามาดูหน้า option อ่า แล้วหลังจากนั้นไอคอน ปุ่มไอคอนตัวนี้นะคะ ก็คือมันจะให้เราเลือกว่าเราจะใช้ปุ่มไอคอนอะไร อ่ะ เอารูปบ้านแล้วกันนะคะ โหลดนะคะ หลังจากนั้นเรามาดู มันจะมีสไตล์ให้เราเลือกใช่ไหมคะ เราจะเลือกให้มันเป็นในแบบ read read ก็คือเป็นแบบนี้นะคะ ไทก็คือจะเป็นในลักษณะเหมือนคล้ายๆกระเบื้องนะคะ title ตัวนี้นะคะ character character คือยังไง ก็คือจะเป็นข้อมูลนะคะ map ก็คือ Google Map ซึ่งในตอนนี้อาจารย์ยังไม่พาทำนะคะ check read ก็คือเป็นติ๊กแบบเนี้ย แต่เราไม่เหมาะกับการทำเป็นข้อมูลนักเรียน เราไม่สามารถทำอ่ะ card ก็คือจะเป็นแบบนี้ในลักษณะนี้นะคะ card อ่า เห็นไหมคะ card sweep ก็คือเป็นข้อมูลขึ้นมาเลยนะคะ เป็นข้อมูลขึ้นมาให้เราเลย อ่า เห็นไหมคะ ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆขึ้นมาให้เราเลยนะคะ หัวไตเติ้ลเลือกเป็นรูปภาพ ปึ๊บนะคะ อ่า หลังจากนั้นเราก็จะมา มาเลือกนะคะว่าเราจะใช้สไตล์ไหน อ่ะ ส่วนอาจารย์จะใช้สไตล์ list นะคะ อาจารย์จะใช้คำว่า list อ่ะ ทำไมรูปมันไม่ขึ้น นักเรียนรู้ไหมว่าทำไมรูปมันไม่ขึ้น เรามาเช็คดูตรงนี้กันเลย เห็นไหม fail มันขึ้นมา fail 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 ก็คือลิงก์มีปัญหาแน่ๆ เราต้องไปเลือกใหม่นะคะ เราต้องไปเอาลิงก์ใส่ใหม่ อ่า จริงด้วย ลิงก์มีปัญหา เราไปเลือกลิงก์ใหม่กันนะคะ แชร์ เราต้องทำทำเหมือนเดิมค่ะ เวลาที่เราเลือกลิงก์มาแล้วนะคะ อ่ะ คัดลอกปุ๊บ เอาลิงก์มาวางเหมือนเดิม จะได้หรือเปล่า ดูนะลูก ว่าเราจะแก้ไขได้ไหม วิธีการแก้ไขนะคะ เราก็ใส่ลิงก์ใหม่เลยนะคะ เหลืออีก สองคนใช่ไหม ไม่กี่คนแชร์ลิงก์ สี่ อ่ะลองใหม่ มันเป็นขึ้นแดงๆอยู่เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลองนะคะ ลองใหม่อ่า เมื่อเราแก้ไขข้อมูลหน้าตรงนั้นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ รูปก็ขึ้นมาเป็นปกติแล้วนะคะทุกคนนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาตกแต่ง นะคะว่าเราจะใส่ธีมแอปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลือกมาเลยค่ะว่าเราจะใช้แอปธีมอะไร หรือว่า info info คืออะไรคะ info ก็คือเป็นการใส่ไอคอนนะคะต่างๆ หรือว่าเราจะใส่ชื่ออะไรอย่างเงี้ยต่างๆลงไปนะคะ หลังจากนั้น เราตกแต่ง เราตกแต่งเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ตกแต่งเรียบร้อยทุกอย่างนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เราต้องการที่จะที่จะ Publish แอปนี้ออกมานะคะว่าเราจะ Publish แอปโดยการใช้อะไรนะคะ เพื่อที่จะส่งแอปพลิเคชันไปให้คนอื่นเขานะคะอ่าเรามาที่ Publish นะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาดูก่อนนะคะว่าแอปพลิเคชันเรา นะคะ อยู่ใน ตรงเนี้ยแอปพลิเคชันเราอ่าเราเข้ามาตรงนี้นะคะ Sharing หรือเปล่าเออไม่ใช่ อ่าเข้ามาตรงที่ private private key นะคะ ก็คือ primary ให้เราเลือกตัวนี้เป็น public นะคะปุ๊บ แล้วหลังจากนั้นเราก็ publish ตัวนี้ แล้วก็ publish app เมื่อ publish app ใช่ไหมคะ เราจะแชร์แอปต่างๆ ให้กับเพื่อนเรา หรือว่าเราจะ เอา คิว อาร์ code ให้กับเพื่อนก็ได้นะคะ แต่อาจารย์ต้องการที่จะให้นักศึกษาทุกคนแชร์ลิงก์ของแอปตัวเองมาให้อาจารย์จะแชร์ไงก็คือเป็นการ copy ตัวนี้นะคะ copy link ตัวนี้นะคะ เมื่อเรา copy เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ส่งเข้ามา สมมุติว่าส่งเข้ามาใน อ่ะเอาตัวนี้แล้วกัน แชทตัวนี้นะคะ แชทอาจารย์ แชทเพื่อนอาจารย์นะคะ อ่า เราส่งมาแล้ว มันจะขึ้นว่าอะไร อ่า ก็จะเป็นแอปข้อมูลนักเรียน เพื่อนเราก็จะสามารถดาวน์โหลดแอปเราได้ทันทีนะคะ นี่คือการ Publish App Publish App ตัวสุดท้าย เมื่อเราเคย Publish แล้ว เขาจะขึ้นมาเมื่อเราจะแก้ไขข้อมูลต่างๆ เราก็เลือกที่จะแก้ไขเข้าไปเลยนะคะ เราจะ เมื่อเราแก้ไขเสร็จแล้ว มันก็บันทึกให้เราอัตโนมัติ แล้วนักเรียนจะ Publish อีกทำยังไง มันไม่จำเป็นต้อง Publish นะคะ เราเลือกคำว่าแชร์เลยค่ะ มันก็จะขึ้นตัวนี้ขึ้นมาให้เราเหมือนเดิม เพื่อนจะสามารถอัปเดตข้อมูลเราได้ตลอดเวลา เมื่อเราอัปเดตข้อมูลอะไรใหม่ๆ ก็จะเป็นการอัปเดตข้อมูลตัวนั้นเลยทันที จะไม่มีการดาวน์โหลดใหม่หรือว่าอะไรใหม่ มันจะสามารถอัปเดตข้อมูลได้เลยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้การทำแอปพลิเคชันด้วย Guide App ตัวนี้นะคะ ก็ทำเพียงแค่นี้ค่ะ ก็คือแอปพลิเคชันเก็บข้อมูลนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน